ข้าวผัดแหนมนะคะเติมน้ำลงไปนิดนึง ให้มันเป็นมีเทสแล้วก็ชิมนี่นะคะอืมกลมกล่อมนะคะแล้วก็ได้กลิ่นของ สวัสดีค่ะก่อนที่จะไปรับชมนะคะคลิปของแอนนานะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งติดตามนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านๆสไตล์แอนนานะคะวันนี้เราจะมานำเสนอนะคะข้าวผัดแหนมนะคะอันนี้แหนมนะคะแหนมเราก็ซื้อแหนมสดหนึ่งแท่งนะคะนี่เราก็ทำไปบางส่วนแล้วนะคะนี่เอามาเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็จะมีหอมนะคะหอมหอมขาวนะคะสำหรับผัดนะคะแล้วก็ข้าวหนึ่งถ้วยตวงพอประมาณนะคะสำหรับหนึ่งที่นะคะถ้าใครทานน้อยหน่อยก็ทานได้สอง สองคนเลยนะคะแล้วก็เป็นไข่นะคะเป็นไข่สำหรับผัดข้าวนะคะแล้วก็เป็นพวกหอมนะคะเพื่อจะใส่โรยหรือว่าผัดลงไปเลยก็ได้นะคะอันนี้คือองค์ประกอบของเขานะคะแล้วก็มีน้ำซอสที่ปรุงอยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวเราเตรียม ingredient ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมพวกอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปผัดต่อกันนะคะเดี๋ยวจะเริ่มด้วยหั่นหอมก่อนนะคะหั่นหอมนะคะหั่นหอมนะคะบางคนอาจจะชอบหั่นเป็นแบบสไตล์นี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราอยากจะทานแบบง่ายๆนะคะเราก็จะหั่นเป็นแบบลูกเต๋าก็ได้นี่เราหั่นยาวก่อนหั่นเป็นลูกเต๋าเพราะเวลาเราผัดไปคลุกกับข้าวแล้วมันจะมันจะเข้ากับข้าวดีอะค่ะเสร็จแล้วแหนมนะคะแหนมเราก็ใช้พอประมาณไม่ต้องเยอะนะคะแหนมนะคะเราก็นี่ฮะแหนมเราก็จะหั่นนะคะหั่นบางทีก็บี้นะคะแต่ว่าถ้าใครชอบทานแหนมเยอะๆเราก็ใส่ไปเยอะหน่อยก็ได้นะคะอันนี้นี่ค่ะขนาดนี้ก็น่าจะพอดีสำหรับหนึ่ง หนึ่งออเดอร์นะคะหนึ่งเมนูขออีกนิดหนึ่งค่ะนี่ฮะก็จะพอดีสำหรับหนึ่งถ้วยนะคะโอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งกระทะและใส่น้ำมันนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าต่อไปเป็นยังไงนะคะโอเคนะคะมีผู้นำเสนอมาด้วยนะคะสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวไปตามดูนะคะพี่นาจะผัดข้าวผัดแหนมนะคะเดี๋ยวดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเปิดไฟนะคะตั้งตั้งกระทะเปิดเตาก่อนนะคะแล้วก็เปิดเครื่องดูดควันไปค่ะตามพี่นามาค่ะค่ะโอเคนะคะเริ่มก็เปิดเตาเช่นเคยนะคะแล้วก็เอาน้ำมันนะคะลงไปนะคะอันนี้น้ำมันมะกอกค่ะเราไม่ต้องเยอะนะคะเยอะไม่ต้องใช้เยอะนะคะใช้พอนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้เป็นช่วงแบบว่าลักษณะที่ว่าน้ำมันไม่ต้องเยอะแล้วนะคะอันนี้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงนะคะรอให้กระทะร้อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่อันนี้เราลองแล้วก็ใส่ลงไปเดี๋ยวรอให้น้ำมันมันร้อนหน่อย มันก็จะค่อยๆฮะค่อยๆเกลี่ยนะคะค่อยๆเกลี่ย ก็ค่อยๆใช้ความร้อนเอาหอมนะคะใส่ลงไปนิดนึงให้มันคลุกกับไข่นะคะให้มันมีกลิ่นนะคะมีกลิ่นเพื่อจะดับกลิ่นของแหนมนะคะ นี่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็นี่ฮะเริ่มเหลืองแล้วนะคะเราก็เอาแหนมลงไปฮะแหนมตัวแหนมนะคะตัวแหนม นะเราอาจจะเติมน้ำลงไปนิดหนึ่งก็ได้นะคะนี่ฮะมันจะแห้งไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวนาขอเติมน้ำหน่อย เดี๋ยวพี่นาเติมน้ำลงไปนิดนึง ให้มันเป็นมีเทสนิดนึงค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงน้ำมันปรุงรสไปนิดนึง มันมีรสนี่ค่ะมีรสชาตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่ข้าวนะคะเดี๋ยวคลุกเคล้าก่อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้มันจะออกเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะเค็มปลาแรมปลาแรมคุณจะให้เป็นแบบเป็นชิ้นอย่างนี้เป็นชิ้นงานอย่างนี้ก็ได้หรือว่าคุณจะให้มันเละๆคุณก็สับๆก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นงานมันจะดูน่าน่าทานกว่านี่นะคะธรรมดาข้าวผัดแหนมเราจะไม่ค่อยเห็นเนื้อแหนมมันจะคลุกไปกับข้าวเลยนะคะนี่เดี๋ยวขอให้ทุกอย่างมันสุกก่อนนะคะสุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่อ่ะ ใส่พวกน้ำปรุงน้ำปลาลงไปอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้มันก็เริ่มเกรียมแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวลงไปนี่นะคะข้าวประมาณหนึ่งถ้วยนะคะประมาณหนึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะก็ใส่ลงไปถ้าคนชอบสีสันแบบว่าให้มันมันมันสีเกรียมๆหน่อยนะคะก็ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนิดก็ได้นะคะนึกถึงนึกถึงตอนเด็กๆเลยนะคะนึกถึงตอนเด็กๆนะคุณแม่ก็ทำพวกนี้แหละค่ะเราก็ไปยืนออตรงกระทะกันค่ะ สนุกสนานมากนะคะเด็กๆหิวๆเนี่ยอะไรก็อร่อยเนาะอะไรก็อร่อย นี่นะคะ เริ่มแล้วเดี๋ยวเราเบาไฟลงมานิดนึงเพราะว่าไฟมันร้อนเกินไปนะคะนี่ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยให้ให้มันมีรสชาติเค็มนะคะแต่เราไม่ต้องให้มันเกรียมขนาดนั้นเดี๋ยวเราชิมดูนะคะชิมรสก่อน ชิมรสก่อนนะคะว่ามันมันโอไหมนะคะนี่ฮะเราพอเราใช้ใช้ไข่รองกระทะแล้วมันก็จะไม่ติดกระทะอย่างนี้นะคะคุณก็พยายาม ค่ะทำให้มันไม่ติดกระทะอย่างเงี้ยมันก็จะน่าทานนะคะเนี่ยผัดอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ต้องติดกระทะเงี้ยมันจะน่าทาน เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ ชิมก่อนนะคะชิมชิมนิดนึงว่ารสชาติมันโอหรือยัง เดี๋ยวขอใส่ อ่าเครื่องปรุงรสนิดนึงนะคะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงให้มันปลาแรม นี่ค่ะก็ใส่ลงไปนิดนึงนิดนึงแล้วก็ขอเติมมันนิดหน่อยนึงมันก็จะพอดีเนี่ยค่ะซอสจะพอดีเนี่ยค่ะรสชาติจะพอดีนะคะ ข้าวผัดแหนมนะคะข้าวผัดแหนมของพี่แอนนานะคะดูสีสันซะก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวชิมอีกสักทีนึงนะคะนี่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะใส่อ่ะนั่นโรยหน้าเราใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะนี่ใส่ลงไปเลยฮะ คลุกเคล้าเลยค่ะให้มันเข้ากันอย่างนี้ฮะมันก็จะเป็นสีสันนี่ค่ะตามที่เรานี่ฮะ อาจจะมีพริกเพิกอะไรลงไปก็แล้วแต่เราชอบนะคะแล้วแต่สูตรแต่ละคนนะคะแต่พี่นาก็แค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วเดี๋ยวชิมนิดนึงนะคะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง กลมกล่อมแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานนะคะแล้วก็จัดจานมีแตงกวานิดหน่อยก็อิ่มอร่อยแล้วนะคะโอเคค่ะตามไปดูนะคะลงจานก่อนค่ะเมื่อเราผัดนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาลงจานนะคะเราค่อยๆตักข้าวนะคะลงไปกลางกลางนี้นะคะแล้วก็ ตักให้พูนๆนะคะจะได้หอมๆนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะค่ะ ก็ค่อยๆตักนะคะแล้วก็เอาแหนมนะคะวางให้มันสวยๆพูนๆนะคะเวลาเราลงอาหารให้มันพูนๆจะสวยนี่ค่ะจะทำให้น่ารับประทาน นะคะเป็นอันว่านี่ฮะข้าวผัดแหนมนะคะแล้วก็ก็ใส่ตกตกแต่งเลยนะคะข้างๆนะคะใครที่ชอบทานหอมนะคะนี่ค่ะเราใส่ลงไปได้เลยนะคะแล้วก็เป็นผักชีนะคะแล้วแต่เราชอบนะคะแล้วแต่เราชอบใส่ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบทานแตงกวานะคะเราก็จะเอาแตงกวาใส่ไปข้างๆนะคะเป็นแบบนี้นะคะสักสองสามชิ้นนะคะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะดูน่ารับประทานแล้วก็หิวหิวนี่อิ่มเลยนะคะหรือว่าคุณชอบพริกหรืออะไรนี้ก็เติมได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นอันว่าข้าวผัดแหนมของพี่แอนนานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิคะหน้าตาน่าทานไหมคะ ก็ง่ายๆนะคะง่ายๆนะคะคว้าได้นะคะที่ร้านมีนะคะแหนมนะคะแหนมนะคะอันละ เจ็ดเหรียญนะคะเจ็ดเหรียญนะคะใครสนใจไปซื้อได้ที่ร้านนะคะก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะหน้าตาน่ารับประทานมากเดี๋ยวพี่แอนนาจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติมันกลมกล่อมไหมอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ขอชิมนะคะก็จะตักแล้วก็ชิมนี่นะคะอืมกลมกล่อมนะคะแล้วก็ได้กลิ่นของพี่แอนนาทำได้นะคะคุณก็ทำได้เช่นกันนะคะวันนี้นะคะครัวบ้านๆลาไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของพี่แอนนานะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะและกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนาทำคลิปต่อๆไปให้คุณได้รับชมนะคะขอบคุณค่ะ